เสียงเครื่องวัดชีพจรดังเบาๆในห้อง ไอ ซี ยู แสงไฟขาวจ้าฉายทับใบหน้าซีดขาวของชายคนหนึ่ง เขาคือคุณอาทิตย์ ซีอีโอผู้ร่ำรวยที่สุดในกรุงเทพ แต่นอนแน่นิ่งมาแล้วกว่า หกสิบเจ็ด วัน หมอที่เก่งที่สุดในไทยสับเปลี่ยนมาดูอาการวันต่อวัน แต่ก็ไม่มีใครอธิบายได้ว่าทำไมเขายังไม่ตื่น บางคนบอกว่าเป็นโรคทางสมอง บางคนกล่าวว่าจิตของเขาออกจากร่างไปแล้ว กลิ่นน้ำยาฆ่าเชื้อแรงขึ้นในห้องปิดตาย อุณหภูมิหนาวเย็นจนขนแขนลุกซู่ และในวันที่ฝนตกหนักที่สุดของเดือน ประตูโรงพยาบาลก็เปิดออกอย่างช้า ฮ่าฮ่า หญิงสาวผิวคล้ำสวมเสื้อผ้าซ้ำเก่ามีรอยประตามแขนเสื้อ อุ้มลูกน้อยคนสุดท้องไว้ในแขน อีกสองคนเดินตามหลังมือจับชายกระโปรงแม่แน่น เธอชื่อมะลิ แม่เลี้ยงเดี่ยวจากสลัมริมคลอง เธอไม่ได้มาตามหมอนัด เธอมาตามเสียงในฝัน ช่วยเขาสัมผัสเข่าเขาก่อนรุ่งสาง มะลิเข้าไปยังห้องที่เจ้าหน้าที่ทุกคนกลัวจะเข้า สายตาเธอกวาดไปทั่ว จนพบชายผอมแห้งบนเตียงนอน เธอลงนั่งข้างเตียงร่างสั่นน้อย ฮ่าฮ่า เสียงหายใจของลูกชายตัวเล็กหลังเธอฟังชัดกว่าทุกอย่างในห้อง เธอยกมือขึ้นอย่างลังเล นิ้วมือเย็นเฉียบแตะลงที่หัวเข่าของซีอีโออย่างเบามือ ทันใดนั้น ลมหายใจของคุณอาทิตย์สะดุดไปเสี้ยววินาที แสงไฟกระพริบทีราวกับจะดับ เสียงแปลกประหลาดดังก้องในห้อง เหมือนเสียงน้ำไหลย้อนกลับเข้าไปในกะโหลก เด็กน้อยทั้งสามคนร้องไห้พร้อมกันโดยไม่มีสาเหตุ มะลิหลับตาแน่นใจเต้นรัวจนแทบระเบิดอก แล้วมือของคุณอาทิตย์ขยับ นิ้วมือของเขากระตุกเล็กน้อย ก่อนที่มือทั้งข้างจะยกขึ้นช้า ฮ่าฮ่า เหมือนคนที่กำลังว่ายขึ้นจากใต้ทะเลลึก มะลิถอยหลังโดยอัตโนมัติหัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัดในหู เสียงเครื่องวัดชีพจรดังเร็วขึ้น เจ้าหน้าที่คนหนึ่งที่เดินผ่านหน้าห้องเหลือบตามอง แล้วรีบเปิดประตูเข้ามาอย่างตื่นตกใจ เกิดอะไรขึ้น เขาตะโกน แต่มะลิพูดไม่ออกเพียงชี้ไปที่ร่างบนเตียง คุณอาทิตย์ลืมตาขึ้นช้า ฮ่าฮ่า ตาข้างหนึ่งขาวขุ่น อีกข้างแดงก่ำเหมือนคนร้องไห้มาเป็นปี เสียงแหบพร่าดังขึ้นจากในลำคอของเขา แม่ เสียงนั้นเบาราวกระซิบแต่ทุกคนในห้องได้ยินชัดเจน เจ้าหน้าที่มองหน้ากันด้วยความตกใจ หมอถูกเรียกเข้ามาอย่างเร่งรีบ แต่คุณอาทิตย์กลับยกมือขึ้นอีกครั้ง ชี้ไปที่มะลิ เธอผู้หญิงในฝัน มะลิขมวดคิ้วไม่เข้าใจสิ่งที่ได้ยิน ลูกคนโตของเธอกระตุกแขนเสื้อแม่ แม่หนูเห็นเงาดำข้างเตียง แสงไฟในห้องดับลงในเสี้ยววินาที ทุกอย่างจมอยู่ในความมืด มีเพียงเสียงหายใจแรงๆของคุณอาทิตย์ ตามด้วยเสียงคล้ายกระจกแตกจากภายในตัวเขาเอง กลิ่นคาวเลือดปะปนกับกลิ่นเน่าเหม็นแทรกขึ้นมา เสียงกรีดร้องดังขึ้นจากเจ้าหน้าที่หญิงที่อยู่ใกล้ที่สุด แสงไฟติดขึ้นอีกครั้ง บนเตียงนอนไม่มีร่างของคุณอาทิตย์อีกแล้ว เหลือเพียงรอยไม่ดำที่หัวเข่า และเงาสีดำสนิทที่คลืบคลานไปตามกำแพงห้อง เจ้าหน้าที่รีบวิ่งออกจากห้องบางคนสะดุดล้ม เสียงฝีเท้าดังก้องไปทั่วชั้น หมอบางคนสวดอะไรเบาๆไม่เป็นภาษา แต่มะลิยืนนิ่งไม่ขยับ ดวงตาเธอจับจ้องไปยังเงาดำที่กำลังลอยตัวเหนือเตียง มันไม่มีรูปทรงชัดเจน คล้ายควันคล้ายเงาคนคล้ายบางสิ่งที่ไม่ควรมีอยู่บนโลก เด็กทั้งสามคนกอดกันแน่นใบหน้าซุกอยู่ในกระโปรงแม่ เงานั้นเคลื่อนเข้าใกล้มะลิ เธอหายใจถี่ขึ้นแต่กลับยืนนิ่งไม่ขยับหนี เสียงหัก นึ่งดังขึ้นในหัวของเธอ ไม่ใช่เสียงของมนุษย์ เจ้าตอบรับแล้ว ห้องทั้งห้องสั่นสะเทือน หลอดไฟเหนือศีรษะแตกทีละดวง จนเหลือเพียงแสงจันทร์สาดผ่านหน้าต่างเล็ก ฮ่าฮ่า มะลิก้มมองลูก ฮ่าฮ่า ใบหน้าทั้งสามคนเงยขึ้นมองเธอพร้อมน้ำตาไหลอาบแก้ม แม่เสียงแผ่วเบาเจือความกลัว เงาดำหยุดอยู่ตรงหน้าเธอ แล้วจู่ๆมันก็หายไป เหมือนไม่เคยมีอยู่ เสียงทุกอย่างเงียบลงอย่างน่าขนลุก คุณอาทิตย์กลับมาอยู่บนเตียงอีกครั้ง แต่ใบหน้าเขาเปลี่ยนไป ผิวซีดขาวกลายเป็นเทา ริมฝีปากมีรอยเลือดซึม และที่กลางหน้าผากของเขามีรอยนิ้วมือเล็กๆประทับอยู่ เป็นรอยนิ้วของเด็กทารก เจ้าหน้าที่ที่เพิ่งกลับเข้ามาเห็นภาพตรงหน้า ถึงกับทรุดลงกับพื้น ไม่มีใครกล้าเอ่ยอะไร จนกระทั่งคุณอาทิตย์ยิ้มออกมา เป็นรอยยิ้มที่ไม่มีชีวิตอยู่เบื้องหลังมันอีกต่อไป รอยยิ้มนั้นกว้างเกินธรรมชาติ ดวงตาทั้งสองข้างขุ่นมัวเหมือนถูกคลุมด้วยฝ้า เขาเอียงคอช้า ฮ่าฮ่า เสียงกระดูกดังกรอบแกรบสะท้อนในห้องเงียบ มะลิก้าวถอยหลัง มือกอดลูกแน่น แต่คุณอาทิตย์กลับลุกขึ้นนั่ง ทั้งที่ไม่มีใครช่วย ทั้งที่กล้ามเนื้อเขาน่าจะฝ่อไปแล้ว เขาขยับขาลงจากเตียง เท้าเปล่าของเขาแตะพื้นเสียงเบาแต่เย็นเยียบจนรู้สึกได้ถึงกระดูกสันหลัง ฉันจำเธอได้ เขากระซิบ เสียงนั้นไม่ใช่เสียงของเขาอีกต่อไป มันแหบต่ำและเหมือนมาจากใต้ดิน เธอเคยเป็นของฉันมาก่อน มะลิหน้าถอดสี ฉันไม่รู้จักคุณ คุณอาทิตย์หัวเราะเบา ฮ่าฮ่า เสียงหัวเราะแห้งแล้งเหมือนลมพัดผ่านหลุมศพ เขาเดินเข้ามาใกล้ทีละก้าว แต่ละก้าวทิ้งรอยเผาไหม้บนพื้นกระเบื้อง ลูกคนเล็กเริ่มร้องไห้เสียงดัง มือเล็กๆกำเสื้อแม่แน่น มะลิหันมองรอบห้องหาทางหนี แต่ประตูปิดสนิทโดยไม่มีใครแตะ หน้าต่างถูกบดบังด้วยหมอกสีดำที่ลอยวน ไม่มีทางออกไม่มีแสงสว่าง คุณอาทิตย์ยืนอยู่ตรงหน้าเธอแล้ว ดวงตาสีเทาขุ่นจ้องลึกเข้าไปในดวงตาของเธอ เจ้าทำให้ข้ากลับมา และตอนนี้ข้าจะพาเจ้ากลับไปด้วยกัน มะลิก้าวถอยจนหลังชนกำแพง เธอสั่นไปทั้งตัว หัวใจเต้นแรงเหมือนจะระเบิดออกจากอก มือของคุณอาทิตย์ยื่นออกมา นิ้วยาวซีดปลายเล็บดำคล้ำและงุ้ม ปลายนิ้วแทบแตะหน้าผากของเธอ แต่ก่อนที่เขาจะสัมผัส เสียงสวดมนต์เบาๆดังขึ้นจากด้านหลัง เป็นเสียงของลูกชายคนโต เขากำลังท่องบทสวดที่ยายเคยสอน น้ำเสียงเด็กไร้เดียงสา แต่สะท้อนดังก้องในห้องเหมือนระฆังโบราณ คุณอาทิตย์ประชงัก ร่างของเขาสั่นกระตุก นิ้วที่ยื่นออกมาชักกลับ ใบหน้าเขาบิดเบี้ยวไปด้วยความเจ็บปวด หยุดมัน เขาคำราม เสียงดังกระแทกผนังจนกระจกแตก แต่เด็กชายยังคงสวดต่อ มะลิมองเห็นบางสิ่งไหลออกจากร่างคุณอาทิตย์ เป็นเงาสีดำคล้ำ เหมือนควันพิษร้อนที่ดิ้นพล่านกลางอากาศ มันส่งเสียงกรีดร้องสูงแหลม ก่อนจะแตกกระจายหายวับ ร่างของคุณอาทิตย์ทรุดลงกับพื้น ไม่มีเสียงไม่มีการเคลื่อนไหว หมอกดำที่หน้าต่างค่อยๆจางลง แสงจันทร์สาดเข้ามาอีกครั้ง เงียบเย็น ว่างเปล่า มะลิคุกเข่าลงข้างลูกชาย กอดเขาแน่นพร้อมน้ำตาไหลพราก เสียงหัวใจเธอเริ่มช้าลง ห้องทั้งห้องกลับคืนสู่ความสงบ แต่ร่างของคุณอาทิตย์ยังคงนอนนิ่ง และที่ฝ่ามือของเขา ยังคงกำอะไรบางอย่างไว้แน่น มะลิค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ สายตาจับจ้องที่มือของคุณอาทิตย์ มันกำแน่นจนเส้นเลือดปูดนูน เธอยื่นมือออกไปช้า ฮ่าฮ่า ปลายนิ้วแตะผิวที่เย็นจัดราวกับน้ำแข็ง แล้วค่อยๆง้างนิ้วเขาออกทีละข้อ เสียงกระดูกเสียดกันเบาๆดังสถานใจ ในฝ่ามือที่เปิดออก มีสร้อยเส้นหนึ่ง เชือกเก่าขาดลุ่ย แต่จี้ห้อยเป็นไม้แกะสลักรูปผู้หญิงอุ้มเด็ก มะลิหน้าซีด เธอรู้จักมัน มันคือของที่เธอเคยใส่ไว้ตอนเป็นเด็กหญิง ของที่หายไปตอนน้ำท่วมเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน มือเธอสั่น จี้ไม้ยังคงอุ่นอยู่อย่างไม่น่าเป็นไปได้ เด็กทั้งสามคนเดินเข้ามายืนข้างเธอ พวกเขามองสิ่งนั้นด้วยความสงสัย แต่มะลิกลับรู้สึกถึงอะไรบางอย่างลึกในกระดูก ความจริงบางอย่างที่เธอไม่อยากจำ เธอมองคุณอาทิตย์อีกครั้ง ตอนนี้ใบหน้าของเขาดูสงบ ไม่บิดเบี้ยวไม่แสยยิ้ม เหมือนคนที่หมดแรงหรือหมดเวลา แต่ทันใดนั้น ตาข้างหนึ่งของเขาก็เปิดขึ้นอีกครั้ง ช้าหนัก แล้วกรอกตามามองตรงเข้าตาเธอ ก่อนที่ริมฝีปากจะแย้มอีกครั้ง เรายังไม่จบ มะลิชะงักหัวใจหยุดเต้นไปชั่วขณะ ดวงตาคู่นั้นเต็มไปด้วยบางสิ่งที่เธอไม่สามารถอธิบายได้ ไม่ใช่ความโกรธไม่ใช่ความรัก แต่คือพันธะ บางอย่างที่ลึกกว่านั้น เธอก้มมองลูกๆที่ยืนข้างเธอ มือเล็กๆทั้งสามจับแขนเธอไว้แน่น เธอสูดหายใจลึกพยักหน้าเบา ฮ่าฮ่า ราวกับตอบรับเงียบๆกับโชคชะตาของตัวเอง จากนั้นเธอก็ค่อยๆปิดเปลือกตาของคุณอาทิตย์ลง ด้วยมือที่มั่นคง พอแล้ว เสียงเธอนุ่มแต่เด็ดขาด บรรยากาศในห้องเปลี่ยนไป อากาศอุ่นขึ้นแสงจันทร์สาดลงมาอ่อนโยน เหมือนโลกทั้งใบถอนหายใจโล่ง มะลิหันกลับไปจูงมือลูกทั้งสาม เดินออกจากห้องโดยไม่เหลียวหลัง เสียงฝีเท้าเธอเบาแต่มั่นคง พ้นจากประตูห้องนั้น พ้นจากอดีต และพ้นจากพันธนาการที่หลอกหลอนมายาวนาน ขณะที่เธอก้าวผ่านโถงทางเดิน เจ้าหน้าที่หลายคนที่ยืนรออยู่ต่างถอยทางให้ ไม่มีคำถามไม่มีคำพูดใด มีเพียงสายตาที่มองเธอด้วยความเคารพ เธอก้าวออกจากโรงพยาบาล ฝนหยุดตกแล้ว ท้องฟ้าเปิด และรุ่งอรุณวันใหม่ก็ค่อยๆปรากฏเหนือขอบฟ้า เรื่องราวของเธออาจไม่มีใครเชื่อ แต่ในคืนหนึ่งที่โรงพยาบาลเงียบสงัดแห่งนั้น แม่เลี้ยงเดี่ยวผู้จนตรอกคนหนึ่ง ได้เปลี่ยนโชคชะตาของคนที่ไม่มีใครช่วยได้ รวมถึงโชคชะตาของตัวเธอเองด้วย